ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกเทคนิคการ Movement ในเกม Phantom Forces กันนะครับ โดยก็จะบอกกันก่อนนะว่าในเกม Phantom Forces เนี่ยมันจะมี การ Movement ที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ ไม่ว่าการวิ่ง การสไลด์ การกระโดด การกระโดด สอง ชั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า ใครเนี่ย มีประสบการณ์มากแค่ไหนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเริ่มกันที่การเดินปกติก่อนนะครับ การเดินเนี่ยคือการกด ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับ ตามที่ใครหลายๆคนเนี่ยคุ้นชินนะครับ แล้วก็จะมีการนั่งนะครับ คือการกดตัว C การกด Ctrl ก็เป็นการนั่งเหมือนกันนะครับ แต่ถ้ากด Ctrl สองรอบเนี่ยก็จะเป็นการนอนนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะยืนก็กด Space Bar นั่นเองนะครับ วิธีการต่อมานะครับคือการวิ่งนะครับ การวิ่งเนี่ยจะวิ่งในการกด Shift นั่นเองนะครับ เราสามารถกดตั้งค่าได้นะครับ ว่าเราอยากที่จะกด Shift ค้างหรือกด Shift ครั้งเดียวนะเพื่อเป็นการวิ่งนะ วิธีการต่อมานะคือวิธีการกระโดดนะครับ การกระโดดก็จะมีกระโดดด้วยกัน สองสาม อย่างนะครับ การกระโดดแบบปกติ แล้วก็กระโดด สอง ชั้นแบบนอนแบบยืนนะครับ การกระโดดปกติคือการกด Space Bar นั่นเองนะครับ นี่เป็นการกระโดดปกติเลยนะ วิธีการกระโดดต่อมานะคือการวิธีการกระโดด สอง ชั้นแบบนอนนั่นเองนะครับ วิธีการกระโดด สอง ชั้นแบบนอนนะครับ คือการวิ่งนะครับ เดินก่อนนะครับ เดินแล้วก็วิ่ง หลังจากนั้นนะครับก็ให้กดเราเนี่ยกดกระโดดนะครับ กด Space Bar หลังจากนั้นนะครับให้เรากดตัว X นั่นเองนะครับ เท่านี้นะครับก็จะเป็นการกดกระโดด สอง ชั้นแบบนอนแล้วนั่นเองนะครับ ถ้าใครไม่ทันนะครับสามารถเลื่อนคลิปกลับไปดูได้นะครับ ต่อมานะครับ การกระโดด สอง ชั้นแบบยืนนั่นเองนะครับ การกระโดด สอง ชั้นแบบยืนนะครับ ก็จะทำคล้ายๆกับวิธีแรกเลยนะครับ คือการ เดิน หลังจากนั้นก็วิ่งนะครับ จากนั้นก็กระโดดกดตัว X นะครับ พร้อมกันเลยนะ แล้วก็ให้เรากดคลิกขวานะครับ ให้เรากดถือปืนด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนพกหรือปืนหลักนะครับ กดซูมระหว่างที่เรากระโดดนะครับ มันก็จะเป็นการยืนแล้วนั่นเองนะครับ โดยวิธีการสองอย่างนี้นะครับ ใช้ในคนละสถานการณ์นะครับ อย่างเช่นถ้าเราอยากจะกระโดดแบบนอนนะครับ ไว้สำหรับเรากระโดดขึ้นกล่องนะครับ ไม่อยากให้ศัตรูเนี่ยมันยิงเราได้ง่ายนะครับ เราก็กระโดดขึ้นไปแบบนอนนะครับ แล้วก็ยิงศัตรูนะครับ แล้วเราก็กระโดดกลับลงมานั่นเองนะครับ หรือถ้าเราอยากจะกระโดดแบบยืนนะครับ อันนี้ไว้ใช้สำหรับที่เราอยากจะ Movement ต่อไปนะครับ ก็วิ่งขึ้นไปกระโดดแล้วก็ยืนนะครับ แล้วก็ เราจะสไลด์หนีหรือเราจะกระโดดหลบหนีก็แล้วแต่คนใช้นั่นเองนะครับ วิธีการกระโดดต่อมานะครับ คือการวิธีการกระโดดแบบลงตึกนั่นเองนะครับ แบบว่าให้เจ็บน้อยหรือบางทีก็จะไม่เจ็บเลยนั่นเองนะครับ โดยวิธีการนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ถูกจังหวะเนี่ยในบางครั้งเนี่ยจะทำให้เลือดเราเนี่ยแทบไม่ลดเลยนั่นเองนะครับ โอเค ในการกระโดดลงตึกก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับ วิธีการต่อมานะครับคือการกระโดดข้ามหน้าต่างหรือข้ามพวกบังเกอร์ต่างๆ ไม่ไม่ให้เกิดแอนิเมชันนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าการกระโดดข้ามบังเกอร์หรือข้ามหน้าต่างเนี่ยในบางจังหวะมันจะมีแอนิเมชันนะครับทำให้เวลาที่เรากระโดดเนี่ยเราจะซูมได้ผิดจังหวะนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเป็นเนี่ยก็ต้องทำใจนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราข้ามบังเกอร์มันก็ต้องมีแอนิเมชัน ขึ้นมาด้วยนะครับ แต่ถ้าเราใช้วิธีการ ที่จะกระโดดหันหลังหรือหันข้างนะครับ เราจะไม่เกิดแอนิเมชันนะครับทำให้เราสามารถที่จะซูมหรือกระโดดหรือสไลด์ได้ต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการกระโดดวิธีต่างๆนะครับ ต่อมานะครับการ movement แบบสุดท้ายนะครับ คือการสไลด์นั่นเองนะครับ การสไลด์นะครับจะมีด้วยกันสองแบบที่ผมใช้นะครับ ก็จะมีการสไลด์เพื่อหลบกับสไลด์เพื่อเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับ การสไลด์เพื่อหลบนะครับ ก็เป็นวิธีการง่าย ๆนะครับ ก็กดวิ่งมานะครับ แล้วก็กด ตัว C นะครับ ก็จะเป็นการสไลด์แบบนั่งนะ แต่ถ้าเราวิ่งมากดตัว C แล้วก็กด Ctrl พร้อมกันไปด้วยเนี่ย ก็จะเป็นการสไลด์แบบนอนนั่นเองนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะเอาไปสไลด์ไปใช้แบบไหนนั่นเองนะครับ อาจจะสไลด์เข้าห้องต่างๆ หรือสไลด์เพื่อหลบกระสุนก็ได้นะครับ แล้วแต่คนจะไปปรับใช้เลยนะ วิธีการต่อมานะครับคือการสไลด์เพื่อเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ความเคยชินด้วยนะครับ บางทีก็อาจจะผิดจังหวะนะครับ ก็วิธีการสไลด์เพื่อเคลื่อนไหวนะครับ ก็ให้กดวิ่งมานะครับ แล้วก็กดตัว C นะ พอมันสไลด์นะครับ ก็ให้กด Space Bar เพื่อยืนนะครับ แล้วก็วิ่งต่อนะครับ แล้วก็กด C เพื่อนั่งนะครับ เป็นการสไลด์ ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราเนี่ยจะหยุดนะครับ ถ้าเราหยุดเราก็กด Space Bar เพื่อยืนนะครับ โอเคนะครับ ก็มีประมาณนี้นั่นเองสำหรับ การ Movement ด้วยวิธีการต่างๆนะครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับ ใครคิดเห็นยังไงนะครับว่ามันมี การ Movement แบบพิเศษอื่นๆยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ต้องรอติดตามชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ